สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ลูกค้าที่น่ารักทุกๆท่านของ Panda Speed นะครับ วันนี้พบกับผม Panda คมครับ
แพนด้าแนนค่ะ วันนี้เราอยู่ที่ Panda Speed ศรีนครินทร์นะคะ
ใช่ครับ เป็นศูนย์รถยนต์ที่คุณภาพที่ดีที่สุดใหญ่ที่สุดบนถนนศรีนครินทร์ครับ
เอ
เรามีรถให้ลูกค้าทุกท่านเลือกมากกว่า สองร้อย คันครับ รถทุกคันรับประกันไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำ ไม่มีจมน้ำ และเลขไมล์แท้นะครับผม ถ้าผิดจากเงื่อนไขนี้เราคืนเงิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ
นี่นะคะ คุณคม แพนด้าคมยืนยันเองเลยนะคะ จากคลิปที่แล้วค่ะคุณคมที่เรามีการฉีดพ่นสเปรย์เนาะฆ่าเชื้อในรถยนต์ทุกคันก่อนทำการส่งมอบนะคะ
ครับ
กระแสตอบรับดีมากเลยนะคะ ลูกค้าก็รู้สึกไว้วางใจเนาะว่า
อ่าฮะ ครับผม
รถที่รับไปเนี่ยปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์
ครับผม
เสร็จแล้วตอนนี้มีปัญหาแล้วค่ะคุณคม
ปัญหาอะไรครับคุณแนน
เรื่องแอลกอฮอล์เจลค่ะ
อ๋อ ที่มันขาดตลาดแล้วก็หากัน
ขาดตลาดหายากเสร็จแล้วไม่พอนะคะ
อ่าฮะ
ยังมีแอลกอฮอล์ที่ไม่ได้มาตรฐานนะคะ มีสารปนเปื้อน ซึ่งถ้าเราทำการใช้ก็อาจทำให้ฆ่าเชื้อโรคไม่ได้แต่ทำให้เกิดโรคระบาดเพิ่มมากขึ้นก็ได้ค่ะ
อ่าฮะ
เพราะคนคิดว่ามันสะอาดแล้ว
ครับผม
คราวนี้แพนด้าก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะคะ นี่ค่ะคุณคม
อะไรครับเนี่ย นี่มันแอลกอฮอล์ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ แอลกอฮอล์เจลนะคะ ที่ทุกคนตามหากันค่ะ แพนด้าก็ไปเสาะหามาให้นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยผลิตจากโรงงานที่ได้คุณภาพนะคะ ผลิตให้กับโรงพยาบาลแล้วก็คลินิกชั้นนำทั้งนั้นเลยนะคะทางตัวโรงงานเองนะคะ
ครับ ครับผมอ่า
ได้รับการการันตี จี เอ็ม พี นะคะ เอฟ ดี เอ นะคะ ส่วนตัว Certificate ด้านแอลกอฮอล์ก็มีรับรองค่ะ ดังนั้นมั่นใจได้ว่าตัวนี้ปลอดภัยนะคะ
สาสามารถฆ่าเชื้อได้เลยใช่ไหมครับ
ไม่มี ได้ค่ะ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ
อ๋อ
อันนี้มั่นใจได้เลย ลูกค้าแพนด้าต้องได้ใช้ของที่ดีเท่านั้นค่ะ ซึ่งของตอนนี้ขาดแคลนมาก เราได้มาจำนวนจำกัดนะคะ เราก็ขอส่งมอบให้ลูกค้าที่เข้ามาทำการจองรถกับทางเรานะคะ
ใช่ครับ ลูกค้ามาจองปุ๊บเราให้ทันทีเลยนะครับผม เอาไปฆ่าเชื้อได้เลยครับผม
นอกจากแอลกอฮอล์เจลนะคะ ที่เตรียมไว้ให้ลูกค้าทุกท่านแล้วนะคะ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นมากมายค่ะ ดอกเบี้ยพิเศษนะคะ อยู่ที่ สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะคุณคม ผ่อนระยะเวลานานสุดได้ถึง เจ็ด ปีหรือ แปดสิบสี่ งวดค่ะ
ค่อนข้างยาวเลยนะครับ และโปรโมชั่นเพิ่มเติมของเราก็มีการรับประกันเครื่องเกียร์และกล่อง
ใช่ค่ะ
อี ซี ยู สูงสุดถึงเป็นเวลา สอง ปี ห้าหมื่น กิโล แล้วก็ยังมีตัวคุ้มครองช่วยเหลือ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ไม่ว่าลูกค้าจะมีปัญหาอะไรเรามีเบอร์ call center นะครับ โทรมาได้เลยครับผม แบตหมด รถเสียลืมกุญแจ เราจะมีทีมงานไปช่วยเหลือ ลูกค้าทุกท่าน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ และก็ยังมีของพรีเมียมต่างๆนะครับ มีอะไรบ้างครับคุณแนน
ใช่แล้ว ตอนนี้นะคะเราจะมีถุงนี่ค่ะ ตอนนี้เราต้องลดโลกร้อนนะคะ เป็นถุงผ้าแพนด้าค่ะ น่ารักไหมคะ
สวยงามมากเลยครับผม <laughs>
ได้ข้างในมีอะไรข้างในนี่ค่ะ เป็นตุ๊กตานะคะ ตัวนี้นี่เป็นตัวที่น่ารักมากๆเลย มีลูกค้าขอมากมายเลยนะคะหนึ่งอย่างนะคะคุณคม
ครับผม
อันที่สองค่ะ เป็นกล้องค่ะ ตัวนี้คุณภาพดีเลยนะคะ อันนี้คัดสรรมากับมือเองเลยนะคะอ่าแล้วเรายังมีพวงกุญแจของทางแพนด้าด้วยค่ะ แถมให้ลูกค้าด้วย คุ้มจริงๆนะคะ
และก็อย่าลืมนะครับ อันนี้ด้วยครับผม แอลกอฮอล์เจลนะครับคุณแนนต้องแถมให้ลูกค้าทุกคนเลยนะครับผม
ใช่แล้วหายากนะคะไม่ขายนะคะ แถมฟรีเท่านั้นค่ะ
โอ้แถมเยอะอย่างนี้จะไหวแล้วครับคุณแนน
ไหวค่ะ เรื่องอย่างนี้แพนด้าแนนจัดให้ค่ะ
ลูกค้าที่น่ารักของเราทุกคนครับ เราอยากให้ลูกค้านะครับ ซื้อรถเราไปแล้วก็คุ้มค่าคุ้มราคาที่สุดนะครับผม
ค่ะ ขอให้รับรถไปด้วยรอยยิ้มนะคะ เท่านี้ก็มีความสุขแล้วค่ะ โอเค
อย่าลืมนะครับ ลูกค้าที่กำลังหารถมือสอง ให้นึกถึงเรานะครับ Panda Speed Drive Your Dream ขับเคลื่อนความฝันของคนที่ฝันอยากจะมีรถ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ